สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับมาอยู่กับการสัมภาษณ์ลุงนั่นเองนะครับลุงสนิทนะครับ ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าลุงสนิทหาลูกค้าได้วันละกี่คนครับ ทุกคน ลุงสนิทครับหาลูกค้าได้วันละกี่คน
ครับ ประมาณ10 ถึง 12 เจ้าครับ
ประมาณ10 ถึง 12 เจ้านะครับ ทุกคน แล้วก็ ลุงสนิทนะครับ ขับรถยังไงครับ ปกติแล้วตอนหาลูกค้าครับ
ก็จะขับรถไปตามห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล
อ๋อเหรอครับ
สถานที่ราชการต่างๆ เพื่อจะหาผู้โดยสาร
แล้ว ลุงสนิทขับรถยังไงให้ระวังครับ
เคล็ดลับ
เคล็ด
เคล็ดลับใน
ของลุง
ลับการ
การขับรถ ก็ยังไงอ่ะ ก็เราขับรถไปนี่ก็ ให้ระวังทั้งด้านซ้ายด้านขวา ด้านหน้าของเรา
อ๋อเหรอครับ
เตรียมทุกอย่างเพื่อความปลอดภัยของเราและผู้โดยสาร
คือได้ข่าวว่าลุงสนิทมีลูกค้าประจำเยอะ
ใช่ครับใช่ครับ
คราวนี้ลุงมีเคล็ดลับยังไงถึงได้แบบเป็นที่ไว้ใจของลูกค้าประจำ
ใช่ครับ
ครับก็บริการลูกค้าอย่างดี เช่นมีของมีสิ่งของก็ช่วยเขาขึ้นช่วยเขาลง แล้วก็ตรวจดูสินค้า
อืม อ
ขอืงว่าผู้โดยสารจะลืมไหม
ม อ่าฮะ
เขาประทับใจเขาก็เลยใช้เราทุกครั้งที่จะไปธุระต่างๆ
อ่า แล้วแม่สัมภาษณ์ละกันผาแดงรู้สึกยังไงเวลานั่งรถลุงสนิทรู้สึกเป็นแบบ
แล้ว ก็รู้สึกดีนะครับ รู้สึกแบบ ก็โอเคนะ
เหมือนญาติเลยปะ
ใช่
เออลาออกไปได้เลยนะเป็นญาติแล้วลาออกไปได้ <laughs>
ใช่ เราไม่ได้
เป็นแล้วเป็นเลยใช่ไหม
ใช่
อ่าจ้ะ
ลุงหยัดก็อยู่ที่วินตอนเนี้ยเอาลุงหยัดมาด้วยไหม
แล้วลุง ใช่ ใช่
เออเอาลุงสนิทก่อนละกันเนาะ
ใช่เอาลุงสนิทก่อน
อ่าอ่ะ อ่ะ
งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบา
บายบายหน่อยค่ะลุงค่ะ
ย